สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เอาภาพเก่ามาฝาก อันนี้เป็นบรรยากาศของคาร์นิวัลปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าปีนี้ไม่มีการจัดงาน ก็เลยไม่มีภาพมาฝาก อันนี้เป็น รูปลูกชาย เขาแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่อะแล้วก็มีหนวด ไปงานเต้นรำคือมันจะมีสมาคมของเกาะต่างๆ ที่สอนให้เด็กๆเต้นรำแบบกรีก แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมี การฉลอง มีการกินปิ้งย่าง แล้วก็ให้เด็กๆแต่งตัวไปเต้นกัน ไม่มีใครอยากเต้นกับนายเลย เนื่องจากว่านายแต่งตัวเป็นแบบไม่หล่อ หาใครเต้นไม่ได้ มีตำรวจหญิง เหมือนกับว่าตำรวจหญิงจะมาจับโจรอย่างนั้นอ่ะ มีตำรวจหญิงมาเต้นกับนาย แต่ก่อนนายก็เต้นนายชอบ เดี๋ยวนี้นายไม่เอาเลย สนุกสนานมากนะคะ ปีนี้ฝนตกแถมล็อกดาวน์อีกต่างหาก นายก็พอได้อยู่ นี่คือความสนุกสนานในช่วงคาร์นิวัลนะคะ แล้ววันสุดท้าย วันอาทิตย์สุดท้ายก็ คือจบมา แล้ววันนี้เป็นวันจันทร์ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นกาซาราเรฟเตราคือการทำความสะอาดงดกินเนื้อ สำหรับ คนที่เคร่งมากๆก็คือ 40 วันหลังจากเนี้ยจะไม่กินเนื้อเลย ก็จะกินแบบมังสวิรัติ กินเจประมาณเนี้ย อันนี้คือภาพบรรยากาศเก่าๆ นี่นะก็แต่งเป็นแดคูล่าแต่งเป็นหลายแบบหลายแนว นี่ก็ไปอีกงานหนึ่ง อาหารสำหรับกาซาราเรฟเตราก็จะมีพวกปลาหมึก พวกอาหารทะเล กุ้งหอยปู ยกเว้นปลา แล้วทีเนี้ยเด็กๆก็จะได้เล่นว่าวนะคะ เราก็อยากจะให้วันที่ กาซาราเรฟเตราเป็นวันที่มีลม เพราะว่าเด็กๆจะได้ออกมาเล่นว่าวกัน หลังจาก กินอาหารร่วมกันแล้ว นี่ก็เป็นคร่าวๆที่นำมาเล่าสู่กันฟัง นี่เป็นบรรยากาศเล่นว่าว ปีก่อนๆนะคะ ปีนี้ฝนตก ฝนตกไม่ได้ออกไปไหน ถึงไม่ล็อกดาวน์ก็ออกไปไม่ได้เพราะว่าฝนตก สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะเอาคลิปสนุกๆมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ